ดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับออมอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ Sumo Car ที่เดิมเลย วันนี้เห็นพี่ๆหลายคนกังวลไม่กล้าซื้อรถมือสองเนาะเพราะบอกว่ารถมือสองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถโดนชนหนักมา เพราะฉะนั้นวันนี้ออมก็เลยจะเอาเจ้า Mazda สอง ตัวนี้ Mazda สอง Skyactiv นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเบนซินเนาะราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้มารีวิวดีกว่าคันนี้นะคะของออมดูง่ายๆเลยพี่ การโดนชนมาไหมไม่โดนชนมาไหมให้ดูตรงนี้ค่ะ นี่ เม็ดอาร์คของเราพี่ยังอยู่ครบ สวยกิฟอ่าหรือหลายคนบอกว่าอาจจะเปลี่ยนมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้พี่มาดูนี่เลย นี่ขอบยางประตูเห็นไหมพี่ เม็ดอาร์คจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวพาไปดูที่ฝากระโปรงอ๋อปิดไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่ยางก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างสวยคันนี้ อึ๊บ อึ๊บโอเค นี่ นี่เลยค่ะพี่ เห็นไหม ริ้วเดิมจากโรงงานยังอยู่อ่านี่นะ แต้มสีจากโรงงานอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่อ่า ไปดูฝั่งนู้น ดูฝากระโปรงก่อนก็ได้นี่พี่ถ้าโดนชนหนักมาเม็ดนี้เม็ดอาร์คนี้ไม่อยู่แล้วแน่นอนพี่นี่ เห็นไหมรถสวยเครื่องอย่างแจ่ม นี่ริ้วเดิมยังอยู่แต้มสีโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมพี่ อ่า เป็นไง วันนี้มาแค่นี้พอขำๆกรุบๆถ้าใครสนใจนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TikTok ของซูโม่นิดนึงเดี๋ยวออมจะเอาสาระดีๆมาบอกให้อีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปหน้าขอบคุณค่ะ